เจ้าสบายดี มากันอีกแล้วครับ แก้วพ่อใหญ่เลี้ยวคือเก่าพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำบักหุ่งพี่น้อง กับปิ้งกบโตอ้วนพี่น้อง โอ้ย ตัวบักใหญ่ กบไปใส่ไส้มาพี่น้องพวกนี้ โอ้ย มา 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 ของแซ่บบ้านนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง กบใส่ไส้มามื้อเช้านี่ ก็เลยเอามาปิ้ง โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ปิ้งใส่ไม้หีบพี่น้อง ใส่แนวอื่นก็บ่แซ่บอีก ต้องใส่ไม้หีบ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน มันขนาดยามเนี่ย กบหั่น เบิ่งแหน่ โอ้ย สะออนกบ เบิ่ง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ความมันพี่น้อง มา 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 อาหารเช้า ตำบักหุ่งกับปิ้งกบ โอ้ย เข้ากันปานหยังเลยล่ะ เอาคำแรกแหกมานเบิ่ง เบิ่งยันมีก้อนหินพี่ นะครับผม ปิ้งกบกับตำบักหุ่งเข้ากันเลยพี่น้อง ลมออกแล้ว ลมเย็นแล้ว ลมอ่อนๆ แล้ว มันซ่อนแต่เพิ่นมันน่ะ ตัวใหญ่คักนี่หว่า เบิ่งขากบอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศข้างทุ่งนาพี่น้อง ซ่อนโตมัน บ่แม่นกบเลี้ยงนะพี่น้อง นี่ อีพีนี่พี่น้องนี่ ผู้ใดอยากไปเบิ่ง พ่อใหญ่เลี้ยวเอามาใส่กบนี่ นี่ เบิ่งนี่ นี่พี่น้อง พ่อใหญ่เลี้ยวไปใส่ไส้มา กบธรรมชาติพี่น้อง กบนานะ ลมแล้วมื้อนี้ลมแล้วพี่น้อง เข้ากันตำบักหุ่งกับปิ้งกบ ออนซอนแต่โตเป็นใหญ่ เจ้าจะอ่อนอยู่อะ ยอดเนาะ นะครับ เนื้อบ่ได้ว่า แน่นคัก ฝนเริ่มบอกพี่น้องเอ้ย อากาศเริ่มเย็นละ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ลมวอนๆ แล้วมื้อนี้ อากาศเปลี่ยนละ ดูการเปลี่ยนเลยพี่น้อง สัญญาป่าขอนเพิ่นว่า ยามนี้ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะขากบ ตัวใหญ่คักอีหลีกบก็ได้ โอ้ สะออนโตมันย่ำ กบเก่าหลายปีเบิ่งทรง มันน้ำมันมันพี่น้องเอ้ย จนโยด มันจนโยด เนี่ย มัน เข้าท่าพี่น้อง ยำกบมันคักพี่น้องเอ้ย <coughs> เอา EP นี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง กินปิ้งกบกับตำบักหุ่ง โอ้ย ยังบ่เบิดครับ ชิมก่อน บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง ข้างไฮ่ทุ่งนานี่แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของนี้เด้อ ของพ่อใหญ่เลียว เว้าผิด กบนี่กบหาเองพี่น้อง ผู้ใดอยากไปเบิ่ง เบิ่งในนี่ นี่ เอ็นสกรีนทางหลังนี่ เพราะว่าพ่อใหญ่เลียวไปใส่ไส้มาพี่น้อง พ่อใหญ่เลียวสิใส่เอ็นสกรีนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่ง EP ไปหากบ เบิ่งได้พี่น้องในหั่น เอา ประมาณนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดมัก EP หากบก็ไปเบิ่งได้ ผู้ใดมัก EP ตำบักหุ่งกับปิ้งกบก็ EP นี้มีคำตอบพี่น้อง เอา เท่านี้แหละพี่น้อง